ยังนัน,นะสบูรณูจะ,จะเน,น่งน,นะให้เจ้าลืมมันแกรถน้องเอาไว้ให้ต้องอรถไวให้นี่นะเห็นหมาขอยลืมซะบออ,อ,อโอ้จะเป็นคน<ล>ดีเนาะเจ้เนาะจ้าบ่อรถขอยไปเนาะจะมาจะใสจะมาจะใสคุณและอาแตุ่แหละมา,มา,าแต้านุแหละาาเสียกเห็ดไอ้มองเียกเห็ดเห็ดวียกบ่นี่อยากเห็ดยูเหาองี่ยยางมาไก่รัเมย โอ้จะเป็นคนดีเด้อเจ้าวโรลกร์ชันคอจิแฟรฝากเบี้ยเจ้าเด้อกับไอ้ข่อยเด้อเด้อเด้อผู้ดีผู้ดีหันไอ้ข่อยมีเบี้ยวางหานหานนี่แหละเด้อเด้อแล้วมีเบี้ยพลังงานเสิร์ฟวางอ๋อเฮ็ดยังก็ได้เฮ็ดยังก็ได้เราจะได้มีมองเฮ็ดมองได้อยู่ได้กินเขาก็ับเข้าใจละเออเดือนสิบพาไปฝากเบี้ยเด้อสน่นเด้อหานบนก้อนโชคให้เจ้าเจ้าเจ้าใบเดนสิบพายย่างเข้าไป ี่อ้าวเป็นไรน้องไซสี่ว่าสี่ภาพคุณมาฝากเวียดไม่ได้เราใกล้สบายดีใช่ไหอ๋อสบายดีสบายดี เอาเส้นนั่งเส้นนั่งต้องสองเส้นนั่งเลยด้องนั่งนังนังมายังไหนมั้งต้องไปยังไหนมายังไหนี่พอดีไปเห็นเพิ่นย่างนั่งก่อนต้อนั่งนังร่วมกันเข้าวกินปลามาแล้วกันแล้วป่ะเนี่ยพาไปมาแล้วป่ะเนี่ยเพิ่นเด็กในเวียยเพิ่นมือบอลอยู่โอ้เรื่คนดีเพิ่นเออโอ้อันบัวทอกระแจกเพิ่นยังเอาไว้แหงนะพอดีฮัลนมังกรโ่งนี่ก็ยังขาดพนักงานอยู่เด้แมนนพนักงานสี่สิแลบทำอะไรกนอยู่พาบุญมาฝากเวียยมีแต่ว่าสิ เออน้องเคยพันงานมาที่สาบอปัจจุบันนี้เฮ็ดเวียกอยู่ใสเออน้องเฮ็ดเวียกอยู่ใสตอนนี้น้องผมมีเวียกเฮดอไอแต่เขาหาแต่ยะออกคุกมาโอ้เอาง่ายไปเจอเราอยู่ใส่สั้นเจออยู่หน้าห้างเลยพิ่ันเฝ้ารถให้เพคนคนดีได้ทำอะไรพวกคนคดีออกคุกมาโอ้มหาโซเวียกเฮดน้องคือได้จที่คดีแล้วเด้อไอ้เชี่ยโอกาสน้องเด้อมาอยู่กลับไป เ้าอยู่คอ,องคราาําำไมมีอย่างกระสอยเหลือกันมีอย่างขัดเกิ่นไอ้กระถิ่นซอยเจ้าขอให้น้องตั้งใจเรืซื้อสัตย์ในหนะที่เวียกง,งานที่ไอ้กระนั้นอยู่บใไห้เดอ้อซื้อ,อยังไงละ่ะซื้อตุยเจ้าซื้อตุยโอ้เวีย,ยกไอ้กะมิแตว่าบริการลูกค้าเดอ้อให้อเอาใจใส่ลูกค้าให้มีความซื่อสัตย์และจริงใจดอ้อน้องเดอ้อมิตตว่าน้องไปอาบน้ำอาบไหนแล้วกินขวกินป่าทองพรเด้ออ่ามือแรงกันเริ่มเวียกเลยเนาะ จ่ายนะยัยเด้อขอบใจตั้งใจเด้อน้องเด้อะเดี๋ยวเรจะไปซื้อเครื่องมาให้เด้อเสื้อขาวกับบลอกบลอกเขามีเสื้อพนักงานให้ยอยู่ทางการทั้งองเพายังมีส่งส่งยังส่งเดี๋ราจะซื้อส่งมาให้เด้อตั้งใจเด้อน้องเด้อะให้ใช้โอกาสเนาะไอ้ขอบใจได้บ่อพยายังบ่อพยายามขอบใจนะขอบใจนะน้องเด้อเอา ค้าพึองโตได้มีขันเยอะเรื่องอาหารการกินเนาให้เขาเจ้ามีความก็ทับใจในการบริการทางอาหารก่อนโซเขาได้น้องเด้พ้องพ้่งโตนั่นได้น้องเด้ ใส่เจ้าเจ้าโดยขอบใจส้มส้มมาหนี่มาหนี่นี่พนักงานม่ให้เบิร์กนได้น้องอย่างไรสบายดีไหมสบายดีทำมาตะใสเดียวไหนโอ้ปัญหาจังคนคนโทษมาคน้นโทษมาแม่ยล่ะแมนอาจจะโทษโทษมาเนาะผู้ปิดตาไว้ใจได้อยู่หรอเ่นะ

อาหารร้อนก่อนโซ่เขามีอาหารแซ่บเลยนี่แบบตอนฮับนะเป็นจไหนมาเหดเวียกนี่มาฝากเวียกไนนี่เป็นจะไใดเป็นเจเฮ็ดรอดบ่นี่เลยความแกให้ก็โอเคอยู่กับเพราะได้อยู่กับอายไปกับดูแลเขาดีอยู่ก็ดูแลดีมีจีบอลจีนอร์ตี้เจาะสั่ของีลาเขากะใหดเวียกับปกตี้ มิเตตตั้งใจใหนั่นแล้วนี้เป็นคนดีล <Enjoy. S 1> เลยเดอ,อน้องเอาสั่งเมนูเลยเนดะ้อขมสารเอาสมิ่ก่อนก็ได้นฮอะน้ายเซ็กบินเ้ซ็บิซ็กบิน

หงเหียอยู่ไสเข้าไปเบิ่งนะฮานบ่ไปคเนาะน้อมื้อนี้เจ้าเห็นกระเป๋าแฟนอะเหียบ่บ่นีกระเป๋าสีดำน้อยๆนะกระเป๋าสีดเนาะน้องบ่เห็นเอาบ่เห็นซบ่ด้บ่เห็นนะอ้าย กระเป๋าสีดำนิดน้อยเองะกระเป๋าเฮียแม่เฮียตอนไหนลราบ้านนี้เนี่ยเฮียตอนน่าจะแมนตอนลูกออกจากโต๊ะเนาะมัเราไม่แพ้เราไม่ไพ้เบิรงโตให้เจ้าโต๊ะนี้ที่แค่เจ้าน้องน้องเป็นคนมหม่ลองคนใหม่ถ้าน้องก็เห็นกระเป๋าน้องก็เห็นกระเป๋าเฮียน้างก็มาเก็บโต๊ะแหละน้องก็เห็นกับเฮียแม่โบคนคือเจ้าว่ะเห็นกระเป๋าเฮียเราเจ้าไม่อยากได้ น้องบปได้เอาที่เีป็นเล้าแหละน้องบปได้เอาแต่แท้เขาจะบูได้เอาไม่ใช่เชี่ะวขนาดก็น้องมาเก็บตัวปกติน้องก็บปได้เอาแต่แท่อุ้ยต้องเป็นเล้าในแท้ดิแหลกผู้ขี้ตะล้างกระป๋านั่นที่เชี่ยวไปเหยียบหัวหน้ากระได้น้องบปได้เอาอี่เียร์้อสัญญาได้มีเยี้ยกันปะกูเดียร์เขาไม่เป็นคนเดเขาเพิ่งเข้าวห้างเจ้าเน้องแล้ววันนี้กระป๋าเงินแฟนเขาเนี้ยคนเขาจะพูดว่าพูดได้ thế right. yeah. này. Right. Right. ตอนนี้นว่าเป็นเราสิเป็นไ่หัวแน่ไอ้เข้าใจโยคนเดียวนี่แหละคนสังคมก็ต้องการคนติดบุกติดต,ต,ตลางออกมาอรักมักโซ่ที่ทั้งเด็กก่ยังโกหหูซ้ำไอ้เข้าใจโยแต่มีอย่างก็รช่มีอย่างกัน้อกร้นะนี่อันนี้อันนี้เป็นกออระป๋าน้อกก่อนเองแม่แม่แม่เปกระเป๋าแม่คอยจะเสียอธิบายอ่างอกมาบนเอ เราเนี่ยเปิดเสียลูกค้า้นะไอศิอะไรจะออกดีกว่าเนี่ยบน้าน้องบได้ตั้งใจน้องบได้ตั้งใจไอสิลัยตัวออกดีกว่าเน่ยต้องไปยังพฤติกรรมนี้อีกเห็นป่าวให้โอกาสน้องบวรีน้องคนรี้น้องบได้ตั้งใจกี่ชัวร์เจ๊โอกาสโตได้โตต้องตั้งใจเป็นคนดีคือเราเนี่ยเห็นบ่าเบิ้งหน้าตาจะบมโหเสียใจแต่กับเบิ้งวงโลกสำหับเราเนี่ย หน้าตาคนละยานกันพฤติกรรมนอกมันตามกัเราอีกรอคนเอ็จนที่เขาจะไ้บรออกขบุญแล้วขอโทษไงเราซคูไรลคเป็นยังงมเป็นยังง้าสเด้อเอาเด้อตัวตั้งใจเด้อตั้งใจแกกพนักงานที่ดีเดนอเราตัวดีจมาได้สวยนี่ละกัตถีไภนยนอกแก่กัีไหนในไ้บรลต่อออกขบุญแล้ว บรรยากาศสินใจคนทนายเนาะเข้าใจปนะสมบรรยากาศที่เจ้าเห็นมันประสบวรแต่น้องเห็ุถึงต้องแล้วไอต้องขอโทษนะอไอต้องขอโทษนำโพงด้อมนะโอขอโทษได้ฝากมึงเรียกให้เราเนี่ยอยเหตนะุใดไปแยกกันเราคอยต้องมีเคลียร์กับนัน่งชมสมเคลียร์กับพายก่อน